อยากได้เค้กสีฟ้าค่ะ แต่ว่าผสมออกมาได้เป็นสีเขียวน้ำทะเลทุกทีเลย ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เพราะจริงๆแล้วค่ะ สีเหลืองที่อยู่ในไข่เมื่อเราใส่สีฟ้าลงไป สีมันจะเปลี่ยนนะคะ มันจะไม่ใช่สีเดิม มันเป็นสีที่ตรงกันข้ามกัน เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือให้เราอะค่ะหาสีน้ำเงินมาใช้ ไม่ว่าวันนี้สูตรของคุณนะคะ จะเป็น sponge เป็น butter หรือว่าเป็นชิฟฟ่อน ก็สามารถเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้ค่ะแล้วสีฟ้าจำเป็นที่ยังต้องใส่อยู่ไหม จริงๆยังใส่ได้นะคะ แต่ใส่ในปริมาณที่น้อยลงค่ะ เราก็จะได้โทนสีฟ้าที่ชัดขึ้นเด่นขึ้นนั่นเอง เพราะในตัวขนมเองค่ะ มีสีเหลืองที่มาจากไข่ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องหาคู่สีที่ตรงกันข้ามมาใส่เพื่อให้สีของเราเนี่ยมีลักษณะสดใสมากขึ้นนะคะ ซึ่งวิธีนี้ค่ะเพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้กับการผสมสีได้หลากหลายเลย ยังไงก็ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้กันดูค่ะ ให้วันแม่ปีนี้เป็นสีฟ้าที่สดใสกันนะคะ